เมื่อความทะเยอทะยานของมนุษย์ ไม่เคยเปลี่ยน ทุกคนแสวงหาอำนาจ ชื่อเสียง
คุณต้องไปขอร้องท่าน ให้ท่านช่วยกู้ชื่อเสียงครั้งนี้ของคุณกลับคืนมาให้ได้
ผมอยากจะรู้ทำไมผู้หญิงสวยๆอย่างคุณถึงมาทำอะไรแบบนี้
เรากำลังถูกฟ้องล้มละลาย
เงินทอง
อีกครั้งเดียวสา อะไรที่ทำให้เรารอดเรารวย ก็ทำไปเถอะนา
ความรัก
ไอ้วิธีการแมงดาอย่างที่นายคุ้นเคยเนี่ยนะฉันทำไม่เป็นหรอกเว้ย
เพราะสมัยนี้คนมันไว้ใจยากครับ ยิ่งคุณเป็นผู้หญิงด้วย เป็นห่วง
จนยอมทำทุกอย่าง
ฉันจะต้องเป็นผู้หญิงที่มีแต่สูงขึ้น สูงขึ้นเท่านั้น